เออต้มเองขายเองเด้อ ก้อยเนื้อสุกก้อยเนื้อดิบเด้อพี่น้อง
อ่อมเนื้อนี่เท่าไหร่แม่เพราะว่าอ่อมเนื้อมันต้อง
ต้ม
ได้เยอะแล้ว อ่อมเนื้อเท่าไหร่แล้วก็80เนาะเท่ากับอันนี้เนาะ
60
เท่ากับต้มเนื้อ
หน้าร้าน60
60 บาทบาทเบิด
อ่อมเนื้อ
แต่ไลน์แมนน่ะแพงอยู่เพราะมันหักค่าส่ง
80หน้าร้านเท่าไหร่70อ่อมเนื้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ มันคือบ่เห็นเฒ่า
ต้องบอกแจ้งให้ลูกค้า
ต้มโอ้บ่เห็น
สั่งได้เลย แถวละแวกนี่สั่งได้ โฆษณา <laughs> นี่เด็เนี่ย ชุดนี้จักบาท
บ่เห็นเด้อ
แนะนำนี่ชุดนี้จักบาทวะ นี่กินไปแล้วเด้นี่ชุดนี้ขาย60 บาท แต่หลายกว่านี้นี่กินไปแล้ว
ก้อยดิบ60
ขม
ก้อยสุกก็ 60ก้อยคั่วอ่ะ
ขมขมขม
นี่ต้มแซ่บ60
ราคาเท่ากันเบิด
เท่ากัน
แซ่บบ่ล่ะ แซ่บมันบ่ร้านนี่ มึง
แซ่บ แซ่บตัวเนาะใส่ชูรส
<laughs> บ่ใส่ชูรสเด้
ขายพวกนัวบ่แซ่บแล้ว
ว่าเอาหมึงเอา
เปิดแอร์ตัวแลฮ้อน
เดี๋ยว ต้มเนื้อ
แซ่บ อันนี้อิหยัง อันนี้เขาเอิ้นเอ็นมันเนี่ย เอ็นมันเปื่อยเปื่อย
แซ่บ
เอ็นมา
5 ล้าน70
เอ็นแก้ว
ไม่ใช่ 80
เห็นบ่
เอ็นแก้วนี่ แซ่บ
มันใส่กัน นี่
อ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อ
อืม
หน้าร้าน70แอป80
แซ่บอยู่แซ่บอยู่สั่งเด้อบ่ได้อยู่ไกลนะ
ทุกวันเมนูสั่งกัน
เมนูเนื้อ
อืมแซ่บต้มเองแซ่บเองพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
มันก็เอ็นแก้วเลยแซ่บเอ็นแก้วหัวอืม
ใส่ลูกโดด
เขาเอิ้นหยัง
อืมเพิ่นยังว่า
ตรงนั้นมันหน้ามันบอก
สบายหน้า
ต้มเปื่อย
เนี่ยท้ายแค่นี้แล้วก็บ่ละพริกกะปิกระเทียมใหม่จะลบออกให้เหลือบ่กี่เมนูพอละ
ๆพริกกะปิมาคอยลง
อืม
พริกกะปิมันขายได้อย่างยังคำอืม
มาแล้วใช่หน้าใช่ปะหน้ามาแล้ว
มาแล้วเด้อค่ะ คนเก่าคนเดิม
แม่ค้าคนเก่าคนเดิมกลับมาแล้ว
ทางครัวยายนางเมนูเนื้อโอ้แซ่บอยู่นั่งกินนำ
นั่นแหละพริกสดบ่มีเว้ย
อ้าว
อืม
บ่คือบ่
โอ้โห
บอก
นี่ค่ะเบิ่งเลยเรื่องเสือคือเรื่องเล็บ
แม่บ่มีนะ
อืม
มันเป็นดิ
เอามันเอาไปเฮ็ดหยังเบิด
อืม
เป็นปีเบิดบ่
อืม มันน้อยเดียวเอง
เราต้องเรียนไปสือเด้อ
แม่น
ต้อง
มันใส่กับหลามเนี่ย
แม่น
ต้องสวนเขาเปิดยัง
โอ้โหเปิดยัง
ยัง
เปิดมาด้วยพุ่นแหละ
เปื่อยๆเนาะ
เปิดใบสะพูนำเด้อจักบ่ใบสะพู
จ้ะ
อ้อมเนื้อ
ใบขายผักชีลาว
ข้าวเช้า ข้าวเช้า โอ้ ข้าวเช้าคือข้าวเที่ยง
เนาะบ่จักอันใบอันบอก ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ
อีเลิศนะ ถามเขา เขาฮู้เบิดในตลาด
จะคู่ล่ะ เลือกอะ โทรศัพท์มีอะ ถามเขาไปเป็นหยังอ้วน
อืม
มึงบ่รู้เรื่อง ถามเขาไปโลด โทรศัพท์มันตอบได้เบิดมื้อ
ถามเขาไปสิ จะพูด ผักอีเลิศเป็นไง
เขาพูดนะ เคยเห็นอยู่ นี่แม่เคยเห็นอยู่แต่ก่อน
นะ ยังบ่ฮู้
ตามกำคิด
ไม่ได้ขายใบหมากเนาะ
ใบเขียวๆ ใหญ่ๆ
ขายใบหมาก
บ่แม่นใบหมาก คล้ายๆ ภูเขียว
นั่นแหละ
เนี่ย แบบนั้นเลย
ก็คือไว้ออม แล้วบ่แน่ได้มื้อแลงไลน์แมนติงๆ เลย
นี่ปรับลงแก็บอยู่ ราคา ปรับราคาลงแก็บ 75 บ่ไหวมึง
นะครับ หน้าร้าน 70 แต่ถ้าในแอปอะ 80 ถึง 70 ขึ้น
หน้าร้านที่ 70 60
เออ หน้าร้าน 60 แม่นน่ะ
60 ขายนี่ ขายในหมู่ หน้าร้านหมู่บ้าน 60 บาท โอ้ย แขนสั่น
หน้าร้าน 60 พอละ อ๋อ อันนี้แม่ซื้อมา
กินแล้วก็ดีเด้อ
ที่เชื่ออยู่
ข้าวหมูทอดก็ทอดทิ้งไป เมนูอื่นเข้ามา ข้าวเหนียวก็ทิ้งไปก่อน เดี๋ยวเอาลงใหม่
เมนูเนื้อ
หรือผัดกะเพราหมูสับ ผัดกะเพรา เอ้ย ข้าวผัดหมูทิ้ง ไม่ใช่ไม่เอา ทิ้งไปก่อน ทิ้งไปก่อน
กะเพราเฮ็ดง่าย เฮ็ดได้อยู่ แล้วแม่นเฮ็ดให้
อะไรนะ ข้าวเหนียว
ข้าวเนื้อ ข้าวเนื้อ
ข้าวหมูบ่เอาเลย แพง
ข้าวเหนียว
บ่ ข้าวเหนียวกว่าเนาะ
เนื้อก็ขายอยู่เนี่ย
มันสับเอาเนาะ
เขาขายไป
บ่ต้องลงแล้วข้าวหมูหน่อย กระทะมีแล้ว หมู่บ้านมันมีหลายแล้ว จะไปแย่งสิ่งกัน ขายแผนกเพราะแผนก
ตามแล้วออนไลน์ก็จะกินอย่างเดียว
เยี่ยมบ่
เอาก็ลงไปของเรา ข้าวเหนียว
หมดแล้วบ่
โอ้ ถ่ายแบบนี้เลย
หือ
โอ้โห
เบิดยัง
ว่าสิเอาลงซื้อ
อันนี้คืออิหยัง โกโก้บ่ โกโก้เด้อพี่น้อง น้องออโต้นี่ น้องออโต้แซ่บๆ น้องออโต้ข้างบ้านนี่เพิ่นขายน้ำ ขายทุกอย่าง เป็นพวกลาบหมู ลาบอ่อมหมู ส้มตำ ซื้อน้ำเพิ่นมากิน